มันจะมีวลีเด็ดอยู่วลีหนึ่งครับ หาให้เจอ อันนี้แหละ ถ้าตีความผิดชีวิตจะเปลี่ยนครับ บทความเนี้ย มันจะมีแบบเมื่อกี้ อันสุดท้ายใช่ป่ะ ถ้าเราตีความไม่ได้ก็จะได้คำตอบไม่ครบ อันนี้ก็จะมีอยู่อันหนึ่งครับ ใช้สูตรครูได้ด้วย อ่ะ เรามาสตาร์ทครับ กิจกรรมของอะไร กับธนาคารปูม้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์พัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน กิจกรรมคืออะไรครับ สิบสอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ สิบสี่ นะครับ อ่า สมมุติว่าเราเก็บได้เก็บไปคือ สิบสอง ก็คือธนาคารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ สิบสี่ คืออ่าวคุ้งเนาะ ย่อๆเอานะครับ อ่ะ ต่อไปหลายปีก่อนหน้านี้จำนวนปูม้าในทะเลลดลงอย่างมาก ชาวประมงต้องออกเรือไปไกลกว่าเดิมเพื่อจับปลามาทดแทน บ้างก็เลิกทำประมงไปหางานอื่นทำ สาเหตุที่ทำให้ลดลงมีหลายประการที่สำคัญคืออะไรครับ สาเหตุคืออะไรบ้างครับ เอาเร็ว สาเหตุคืออะไรบ้างครับ สิบห้ากับ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ดูตรงนี้ สิบเก้า นะครับ ที่สำคัญก็คือ แล้วก็เล่าไปทั่วๆครับ แล้วยังบอกว่ายังมีสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งคือ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบก็คือว่าอธิบายเสร็จแล้วก็มายกต่อไป ก็เลยบอกว่า สิบเก้า ก็คืออะไรครับ ปูม้าลดใช่ไหม ปูม้าลด คืออะไรครับ สาเหตุที่ทำให้คืออะไรครับ มีหลายประการใช่ไหมว่าสาเหตุที่ทำให้ตรงเนี้ยก็คือ หนึ่ง ห้า จับมากกับ หนึ่ง เจ็ด ตัดวงจรย่อๆเนาะ ตัดวงจร แสดงว่า สิบห้า กับ สิบเจ็ด เป็นสาเหตุใช่ไหมครับ สิบห้า กับ สิบเจ็ด มันจะเป็นสาเหตุนี้นะ ฉะนั้นต่อไปถ้าเจอคำประมาณนี้ สาเหตุแบบนี้มันจะกลายเป็น สิบห้า และ สิบเจ็ด แบบนี้จะเจอทุกบทความในปัจจุบันนะครับ อ้าว ผ่านนะ ต่อไปในปัจจุบันชาวประมงพื้นบ้านได้ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเข้มแข็ง เรียกอะไรจ๊ะ เจอไหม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  สิบสามว่าอะไรอ่ะ ความร่วมมืออยู่ไหนครับ อยู่ข้างล่างสุดเลยจริงป่ะ อ่าแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆนะครับความร่วมมืออ่าดูนะความร่วมมือของชุมชนชาวประมงดังกล่าวนี้เองที่ทำให้แก้ปัญหาที่เป็นสาเหตุสองประการเขาเรียกอะไรครับ สาเหตุสองประการที่กล่าวไปเมื่อกี้เขาเรียกอะไรครับ เลขสิบห้ากับสิบเจ็ดตรงนี้จะแปลงร่างเป็นเลขสิบห้ากับสิบเจ็ดเพราะมันคือสาเหตุนี่ไง สาเหตุสำคัญมีดังต่อไปนี้สิบห้า สิบเจ็ดแล้วเขาก็ย้อนว่าสาเหตุสำคัญทั้งสองประการทำให้เป็นไงครับ จำนวนปูม้าลดลงเรียกอะไรอ่ะ เรียกอะไรครับ ปูม้าลดลงเรียกอะไรอ่ะ สิบเก้าหรือเปล่า สิบเก้าไหม อ้าวแต่ถามว่าอันเนี้ย พูดไปยัง พูดแล้วก็คือมีคำว่าอะไรเชื่อมอยู่ครับคำว่าที่แสดงว่าข้อความนี้ขยายตัวนี้ใช่ไหมห้ามนำไปใช้ต่อจริงไหมครับ ได้อย่างดีและทำให้ปูม้าในทะเลมีจำนวนเพิ่มขึ้นปูม้าเพิ่มขึ้นเรียกอะไรครับ สิบแปดใช่ไหมครับอ่าไม่งงนะ จำนวนปูม้าลดกูยังหาไม่เจอเลยเรียกอะไรลูก ปูม้าลดจำนวน คือสิบเก้าใช่ไหมสองอันนี้เป็นสาเหตุใช่ไหมครับก็จะได้เป็นอะไรครับสิบสามความร่วมอะไรครับความร่วมมือ ทำให้แก้ไขปัญหาก็คือ ทำให้นะครับ ทำให้ แก้ปัญหาคือสิบห้ากับสิบเจ็ด สิบห้าคือจับมาก สิบเจ็ดก็คือตัดนะครับใช่ไหม ตัดวงจรนะครับ นอกจากนั้นเป็นไงครับและเนาะทำให้สิบแปดด้วยนะครับทำให้สิบแปด สิบแปดก็คือ ปูเพิ่ม อ่ะโอเคตามนี้นะครับตามนี้ทันนะคนที่ยังไม่ทำไม่ได้นะครับดูนะครับต่อไป มีใครสงสัยตรงไหนไหม ดูต่อครับสิบสี่มีหลายอย่างสิบสองมีความสัมพันธ์ไหมเนี่ย ย่อหน้านี้มีความสัมพันธ์ไหม สิบสี่มีหลายอย่างสิบสอง เป็นอะไรครับ เป็นองค์ประกอบไหม ใช่ครับก็คือสิบสี่เนี่ยก็คืออ่าวคุ้งนะครับอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยนะอ่าว อ่าวคุ้ง อ่าวมีหลายอย่างนะเราใช้ว่าเช่นไปเชื่อมก็ได้เนาะคิดขึ้นมาก็คือสิบสองก็คือธนาคารปูนะครับธนาคารปูม้า ธนาคารนั่นแหละ อ้าวอ่านไปแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมย่อหน้านี้นะครับผ่าน ต่อไปธนาคารปูม้ามีข้อมูลว่าเป็นไงครับ ธนาคารปูม้าเขาเรียกอะไรครับ สิบ สอง ปูไข่นอกกระดองหนึ่งตัวจะมีไข่ประมาณ สามแสน ถึง เจ็ดแสน ฟองจะเหลือรอดได้เป็นปูประมาณร้อยละหนึ่งคือประมาณ สามพัน เจ็ดพัน ตัวซึ่งนับว่าจำนวนมากทีเดียวดังนั้นกิจกรรมของธนาคารปูม้า อ่า สิบสองอันนี้ตัดทิ้งนะครับ จึงมีส่วนสำคัญที่ทำให้อะไรครับสิบแปดแสดงว่าสิบสองธนาคารเนี่ยนะครับธนาคารปูเนี่ย ทำให้ สิบแปดคือปูเพิ่มขึ้น ตามนี้นะครับทำให้ปูเพิ่ม มาย่อหน้าต่อไปครับเป็นย่อหน้าช็อตเด็ดที่ทำให้เราได้คำตอบไม่ครบหรือได้เกินหรือไม่ได้เลยนะครับ มาดูอ่ะครูสกัดออกมาให้แล้วดูตัวอักษรสีม่วงกับสีฟ้าน้ำเงินที่ครูขึ้นนะครับ สิบสี่เห็นไหม เจอยัง เขาบอกว่าอะไร นอกจากนี้ดำเนินการนะครับศูนย์พัฒนาดำเนินการหลายอย่างพัฒนาอนุรักษ์ฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นงานของศูนย์ศึกษาพัฒนาจึงสามารถแก้ไขหรือลดปัญหาสมการที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปูม้าลดลงใช่ไหมครับอ่าดูตรงนี้นะข้อความที่ครูขีดตรงนี้ลูก ประการแรก แล้วก็ไป อีกหนึ่งประการตรงนี้ใช่ไหมครับสรุปใจความได้ตามนี้ อ่าดูคนที่ไม่เข้าใจ สิบสี่อ่าวคุ้งกระเบนแก้ลดอีกสองประการที่เป็นสิบเก้าเจอคำว่าที่ใช่ไหมครับแสดงว่าสิบเก้ากับตัวนี้มันจะสัมพันธ์กันฉะนั้นเอาอะไร ไปใช้ครับแก้กับลดเนี่ย ต้องเอาเลขสิบสี่ไปทำกับสิบเอ็ดและสิบสองเพราะมีคำว่าอะไรมาคั่นไว้ ที่จะใช้สิบเก้าไม่ได้นะครับ กรณีลดนะ ต่อไป อีกสองประการที่ทำให้อะไรครับที่เป็นเหตุให้สิบเก้า อ่า สิบเก้าปูม้าลดเนี่ยก็คือบุกป่ากับ ป่าเน่าใช่ไหมครับป่าชายเลนอ่ะ ก็จะเขียนได้สองใจความครับหนึ่งคือ สิบสี่ครับอ้าวเนาะ มันจะไปลดสิบเอ็ดกับยี่สิบใช่ไหมครับสิบเอ็ดก็คือบุกป่า แล้วยี่สิบคือป่าชายเลนเน่าเนาะ ต่อไป สองประการที่เป็นอะไรครับปูม้าลดมีอะไรบ้างล่ะสองประการนั้นก็คือสิบเอ็ดกับยี่สิบไม่งงใช่ไหม อันนี้ที่เราใช้ลดเนี่ย ต้องเอาสิบสี่ไปเพราะว่ามันไอ้สิบเก้าเนี่ยตามหลังที่จึงเอาสิบสี่นะครับไปใช้กับตัวสองตัวนี้แล้วสิบเก้าเนี่ยก็ต้องขยายความด้วยใช่ไหมครับก็คือ ได้เป็นสิบเก้านะครับปูม้าลดนะครับ เป็นอะไรครับสิบเอ็ดกับยี่สิบนะครับก็คือบุกป่า กับป่าเน่า อ้าวข้อความนี้นะครับเป็นข้อความที่จะต้องตีความช็อตเด็ดอยู่ที่ย่อหน้านี้ถ้าตีความตรงนี้ไม่ได้คำตอบจะไม่ออกนะครับ อ้าวต่อนะครับ หมดแล้วย่อหน้าสุดท้ายคืออะไรครับ ปัจจุบันสิบหกขึ้นเนื่องจากปูม้าจำนวนเพิ่มขึ้นปูม้าเพิ่มขึ้นคือเลขเท่าไหร่อ่ะ สิบ แปดนะครับเจอคำว่าอะไรลูกเนื่องจากใช่ป่ะสิบหก ฐานะดี เนื่องจาก สิบแปดปูเพิ่มนะครับ โอเคได้ใจความจบที่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับเราจะมารวมได้ตามนี้ลูกเยอะมากใจความของมันนะครับ อ้าวโยงได้อะไรบ้างครับ อะไรใหญ่กว่ากันอ้าวคุ้งกระเบนหรือว่าธนาคารปูม้าใหญ่กว่า อ้าวฉะนั้นต้องใช้สิบสี่แตะสิบสองนะจ๊ะต้องใช้ใหญ่แตะย่อยจริงป่ะถ้าเอาสิบสองแตะสิบสี่จะผิดนะครับ ต่อไปสิบเก้าคือ ก็แตะ สิบห้า สิบเจ็ด ดี ต่อไปสิบสามทำให้แก้ปัญหาแก้ปัญหาคืออะไรครับ แก้ปัญหาใช้เส้นอะไรลูก ยับยั้งนะครับสิบสามก็ไปยับยั้ง สิบห้า สิบเจ็ดและทำให้ก็ไปแทงสิบแปดอันนี้ F กับ A นะครับ ต่อไป สิบสี่เช่นสิบสองก็คือสิบ สี่ เป็นครับ แตะสิบสองซ้ำไหม อ่าซ้ำนะครับซ้ำข้างบน สิบสองทำให้สิบแปดก็สิบสองแทงสิบแปด A ลดก็ยับยั้งนะครับสิบสี่ยับยั้งเยอะมากอ่ะยิบย่อยมากเรื่องนี้นะครับ ติด F สิบเอ็ด ป่าเน่าคืออะไรนะครูเขียนเลขซ้ำกับยี่สิบนะครับ สิบสี่ตอบอะไรอ่ะสิบสี่จึงเป็นเหตุปัจจัยสิบแปด สลับไหม สิบสี่อะไรครับ แทงสิบแปดนะ ต่อไปสิบเก้าก็แตะใช่ไหมครับสิบเก้าแตะแตะสิบเอ็ดยี่สิบ ดีสุดท้ายเนื่องจากครับอะไรเกิดก่อนฐานะดีก่อนหรือปูเพิ่มก่อน อ่าก็เป็นสิบแปด แทง สิบหกยิบย่อยมากอะข้อนี้ อ้าวรวมภาพให้หน่อยเร็วเอาอะไรตั้งดีสิบเก้าไหม เอาอะไรตั้ง สิบเก้าครับอ้าวลองสิบเก้าตั้งทำไงสิบเก้าตั้งอ่าสิบเก้าแล้วก็แตะนะสิบเก้าแตะสี่ที่ใช่ไหมครับ สิบเก้าจะแตะอะไรบ้างลูก
สิบเจ็ดสิบห้า
สิบเจ็ด สิบห้าบอกหน่อยเร็ว สิบเจ็ด สิบห้า แล้วก็ สิบเอ็ด ยี่สิบใช่ไหมครับ
แมน
จากนั้นอ้าวอันนี้ตัดทิ้งเนาะ ทำอะไรต่อครับ เอาตัวไหนมามาทำดี สิบสี่ยับยั้งอะไรสิบสี่
สิบสี่ยับยั้งสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบ
อ้าวสิบสี่เอาตรงนี้กันครับสิบสี่จะยับยั้งอะไรครับ สิบเอ็ดกับยี่สิบติด F อันนี้ดีนะ อ้าวอันนี้เอาไปแล้ว ต่อไป เอาอะไรอีกครับสิบสี่ทำให้เกิดอะไรครับสิบ แปดใช่ไหมอ้าวสิบสี่ทำให้เกิดสิบแปด สิบสี่เกิดแปด สิบแปดทำให้เกิดสิบหก ต่อไปสิบสี่แตะสิบ สองใช่ไหมอ่าสิบสี่ไปแตะครับแตะกับสิบสอง อ่าอันนี้ไปแล้ว สิบสองเป็นไงครับ แทงสิบแปดจบแล้วชีวิต ถ้าลอกครูจะไม่ได้ใช่ไหมต้องต้องเขียนเองนะครับอ้าว A หมดยัง สิบสามยับยั้งอะไรบ้างครับ สิบสามจะยับยั้งสิบห้า สิบเจ็ดและทำให้เกิดสิบแปดก็เอาสิบสาม ยับยั้ง สิบ เจ็ด สิบห้าแล้วก็เอาไปแทงเลยครับสิบแปด หมดยัง หมดแล้ว อ่ะตอบหน่อยครับตอบอะไรบ้างลูก อ่าดูเลยนะครับ เพราะตอนนี้ทุกคนสติแตกหมดแล้ว อ้าวตอบตามนี้นะครับ เสร็จ